สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีครับผม
หาก็มี
หน้าคอยคือกัน
นะฮะวันนี้ก็เรามานะฮะเลี้ยงฉลองต้อนรับนะฮะผู้ช่วยใหม่ทุกคนนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าเขาเนี่ยฉลองกันแบบโอ้โห
แม่นยังครับ
หมูกระทะปกติเนี่ยโอ้โหกินหมูกระทะเนี่ยจนแบบว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นสิบเทื่อได้ครับพี่น้องนะครับ
เขาใหญ่เลื่อนขั้นมาเป็นเจ้าของร้านแล้ว
บ่ ไอ้เนี่ยไอ้ผมบอก
อ่า
อันอันสังเกตหน้าบ่าวเบียร์ด้วยครับ
เออผมระบวมกันแหละตัวบวมกันแหละ
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว
นะครับ
อย่าไปกระโดด
แต่เราสัญญาว่าจะกินวันนี้แบบแล้วก็ชิลดหุ่นแล้วนะครับเพราะว่า
เออ นานๆบัดนี้นานๆที่จังว่ากัน
เพราะว่าบ่าวเบียร์จะอ่าจังไรล่ะ
ไอเอ็มวี
สี่สี่ลดหุ่นไทย เอ็ม วี เพลงใหม่ครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยถือโอกาสนะครับมาเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่นะที่มาช่วยแบบโอ้โหวันนี้ก็สุดยอดมากคล่องแคล่วแล้วก็ขายหมดไวมากเลยนะครับผมกับแม่นผู้ใดไกลได้พี่น้องน้องสาวเพิ่นนะครับ
ครับ เอาน้องสาวมาฝากบ่าวเบียร์
น้อง <laughs> นะครับก็ฝึกไว้นะว่าเทื่อคือว่าเพลงเขาดังปุ๊บนี่จะให้เราขายแทนเลยเนาะ
อืมแล้วเขาไป
แค่ให้ เขาไปเราขายแทนเลยแล้วก็จ้างคนมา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 ทอดมาทอดอีกสองคนก็ได้
ความคิดใช้ได้ว่ะ
ผมยอมขาดทุนเลยเด้เพื่อจะไปงานเนี่ยแต่ว่าบ่ให้ร้านปิดอะนะแม่นจ้างสี่หาคนใส่เลยนะครับผม
อืม
นะฮะก็
ใช่ได้ในความคิดเป็นความคิดที่ดีครับผม
นะครับเตรียมตัวไปงานคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องนะครับผมก็ตอนนี้ก็ฟิตร่างกายไปก่อน
แต่ว่าแกนสุกในสื่อนี่เคมอย่างเดียวมันบอกหรือว่าอย่างไร
อืม ซ้อมร้องเพลงจนนั้นไหมจนเสียงแหบ
อืม
บอก
อืม
เออ
นะครับผมนะ
เจ้าของค่ายต้องรับผิดชอบ
มาเลยพี่น้องมากินหมูกระทะนะครับ
จังใดก็ฝากเลยนะครับเพลงหนานะครับ
ครับฝากด้วยนะครับเพลงหน้าก็คือคือเพลงว่ามาไงคักแท้ครับนะฮะอีหยังไงเนาะพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่ง
บ่าวเวียเพิ่นตั้งใจแต่แต่ในเพลงนี่เพลงอื่นที่หาเพลงผ่านมาเพิ่นบ่ขนาดนี้เลย
ต้องรอดูนะเร็วๆนี้แน่นอน
แต่ว่าเพลงนี้เพิ่นเป็นพิเศษเลยอ่ะ
โทรหาทุกเก้าบอก
เออ
อืม
หานางเอกได้หรือยัง
นางเอกเพิ่นก็คัดเองนะครับเด้อ
นางเอกอะแล้วคิดเบิ่งก่อนอ่ะแล้วแต่วาสนาเฮาสิได้ไผเนาะตอนนี้เฮาก็ยังบ่รุ่นยังบ่อันนั้นดอกยังบ่ฟันธงปานใด
อืม ครับผม อืม
แต่รุ่นที่วาสนาสิได้ไผเพราะว่า
คือบ่เอาคือติ
เอ้ยอยากก๋วยเตี๋ยวบ่ล่ะ
อืมได้
เอาก๋วยเตี๋ยวมาไทยบ่
แหวกแนว
ท้องใหญ่ๆนะ
ห้องไม่ไม่ครับแค่
ป่ะ
แหวกแนวเนาะ
ครับ
ตอนแรกผมคิดสิเฮ็ดแบบแหวกแนวไหมเฮ็ดแบบว่าฉากสุดท้ายเฮ็ดยืนเหี่ยวไหม
อืม
เอาขวดน้ำมาบีบหน้าบีบคือสุดท้ายเป็นกระเทยอะนะ
อืม อ๋อเอ้ย
น่าเอาวะ
ได้การไหมเนี่ย
ฉากสุดท้ายฉากสุดท้ายไปที่นี่
แบบว่าให้นางเอกแบบ
บีบมะนาว <coughs> แม่นเป็นยืนเหี่ยวแต่ว่าแต่เป็นไม่ไม่อีหลีเป็นผู้หญิงอะแหละแต่ว่าคำว่าตัวแบบเป็นผู้ชายเป็นกระเทยอะนะประมาณนี้
อืมแล้วเขาก็แบบโอ
โอ้
ยแล้วแล้วแล้วเขาก็ซาใจมันบอก
้ แม่น แต่ผู้หญิงก็สะใจแบบตั๋วซุมเราได้อะนะ เออแม่นแม่นต้องเป็นจั่งซี้
ในการได้แหละการ
ได้ได้ เอานั่นแหละครับ
แม่นแม่นเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับอ่ามันกล้องหน้าพี่น้อง โอ้ยควันตรวจ
โอ้หักมุมเลยเลยนี่ว่ะ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินโอ้ย ตกใจเบิด ไผไหววะ แต่เราต้องมานั่งคิดบทเองนี่จักหน่อยนี่ ผมก็สิเขียนบทไว้แล้วนี่ ผมคิดไว้แล้วบทนี้ โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ จิ้มน้ำจิ้ม
ผมว่าบ่บ่ต้องเอาผู้หญิงก็ได้ ถ้าถ้าได้ประธานห้างอันเพิ่น เพิ่นเพิ่นอันนั้นนำน่ะ เราเห็นเขาน่ะเราก็เที่ยวเข้าห้องน้ำเที่ยวเข้าห้องน้ำ
อืม
ประธานห้างเพิ่นเลยสิเข้าไปแบบว่าไปเข้าห้องน้ำทีหลังแล้วพลาดลื่นนะ
อืม
เพราะว่าเราสลับกันเข้าไปเบิดแล้วเดะ
เรายังบ่รู้เลยว่าเพิ่นสิแสดงนำบ่นี่
เออก็นั่นแหละ
แต่เราคิดไว้ก่อนได้
เอาเอาแบบ
เราต้องไปออยเอาแต่มื้อนั้นแหละ
ฉากเออฉากเดียวก็ได้
มื้อที่เราไปน่ะ
เดี๋ยวจะเอาปาลีไปนะไปออยเอาเรา
แม่น ช่วยแหน่ช่วยน้องนุ่งแหน่
เฮ้ย
ฮะ
ถ้าสมมุติปาลีไปอันนั้นอยู่แล้วเพราะเพิ่นสนิทกันกับปาลีน่ะ
เออลองคุยเบิ่ง ไปก็ไปได้
ถ้าปาลีไปปอก็สิอยากไปนำแหละเนาะ
อือ
อืม
เออมันประกบเครื่องแล้วบัดนี้
ต้องแบบนั้นอยู่นะ
อืม
ฮัลโหล ที่มาแหละ มาจากมือ
หือนางเอกใหม่อ้ายนางเอกใหม่ คุยกับนางเอกใหม่แล้ว